มาพี่น้องครับกินตำบักหุ่ง
ขอบคุณอาจารย์ผม แบ่งครึ่งกัน
ปิ้งไก่วิเชียรครับโอ้อันนี้
แบ่งครึ่ง
อันปลา อ่อมปลาดุกครับผม แก้วบักเลนอีกโอ้หลายแนวครับ
ปลากลับด่างเยอะมาก
มามาครับมา
เมื่อ
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาพ้อกับแซบนัวครัวที่เพื่อเก่าครับอีนางทิพย์ ไปเอาแนวกินอยู่ วันนี้มาพร้อมทีมงานมากหน้าหลายตาครับผม กินปิ้งไก่นำกันครับ จองน่องซะก่อน
เหมือน
เป็นไงบ้านี้คือมิดแท้เนาะ เพิ่นอันบ่เคยพ้อกล้องครับพี่น้อง เดินทางยังโมง6 ทุ่ม ฮอดปี ขั้นแรกฮอด8 โมง ขั้นจองฮอดจักโมง
ว่าคือว่า10 11 โมง
หืม 10กว่าผมเพิ่ง9 โมงเอง
เหรอ เออ
น่า
สวัสดีจ้า
ผมเพิ่ง9 โมง
กินมาก
พี่น้องจ้า
เอง
ครับ
เอาหัวคือขาด
ตอนนี้พี่บอกว่าอยู่ปั๊มนั่น
ตาม เอาตาม
นะก็โทรหาผมว่า
ยถากรรมจังเลยพี่น้อง
พี่บอกอยู่50 โลผม
มากินข้าวจ้าพี่น้องจ้า
ว่าสิบ่ถ่ายเด้บ่มีหยังสิอัปเดต
เอาผมตามให้แล้ว ปุ๊บ เรียบร้อย
แม่ว่าหมูขิว
พี่น้องทักมาหาทาง ของฟังเสียงอยู่มาสมัไทย
หืม
กินดู
มันเคยเป็น
เปลี่ยนว่าง
แม่ว่าหมูมันขิว
เราเคยซ่อมไปอุดร
เอาตัวนี้ใส่น้ำแข็ง
ไปอุบล
คิ้วเลย
ก่อนได้บ่
ตอนนั้นแล้วมัน
จิ้มเบิ่ง บ่รู้คือแนวใด
ร้าว
ใส่ใส่ใส่
ใส่ในถัง
แต่ช่างบอกว่าไม่เป็นไรหรอกพี่เดี๋ยวผม
ไว้ก่อนเดี๋ยวจะให้น้ำตาสิใส่ถัง
ยาให้ เดี๋ยวผมเชื่อมให้
ได้ระเบียง
มันมีเบียร์ขวดหนึงอยู่ตลาดนั่นน่ะ
ไม่อยู่แต่ก่อนเชื่อม
งาม
ใช่
ในรถอ่า
มันขิวร่มควัน
ลงลงก่อน
บอกแค่ ซ่อมทั้งหมดพันกว่าโอ้ไม่เปลี่ยน
บ่กิครับ
อืม
มันกินอย่างอื่นมันดูก่อน
ฮัลโหลฮัลโหล ขายพี่พะโล้
มาหอด8 โมง มาหอดปี
อ๋อจริง
มาหอด8 โมงบ่
เข้า8 โมงกว่า
ไม่งั้นมันร้าวอะ
แล้วพักกันนอกพี่น้องจ้า
นอกครับ
แต่
รถอ้ายเพิ่นก็เบรกแตกบัดนี้
นี่ไงมันจะ กลุ่มแล้วมันจะให้
ก็เลยได้ซ่อม
หน้าลงเลย
ช้าจักหน่อย
เบียร์เบียร์ซื้อบ่มีบ่ เรื่องเจ้าบ่เลี้ยวมาหาห้างมันเนาะ
ว่าสิมาขอพ่อตากิน
เฮ้ยสองเสา อือหง
กระเดาจะหึง
มันมีสต็อก
ไปเอาเล่นเมืองในเมือง
เวลาให้เรา
อยาก ส่วนนำต้มไก่เหมือนเขากันครับ
แรกตามเขาฝั่งนู้นออกมา เออไม่เป็น
อุ้ย
เราอยาก แวะปั๊มไงแวะมาโผล่มาอีกทีอาทางนี้หาย
ผมก็หายก่อนเลยผมหาย
เออ
ช่วงออกจากโคราชมาน่ะเหรอ
นั่นแหละ
อืม
ทีแรกก็วิ่งรอหกล้อเนี่ยฝั่งนี้เห็นผมไล่ตูดนะก็เอาใหญ่เลยเหยียบใหญ่เลยนะ
เออผมก็ไม่รู้ผม <laughs> จี้ผมมาผมว่าโอ้ยหนีหนี
อืม
เหยียบผมก็เหยียบเลย สักพักแงะมาเอาหกล้อหายอ่ะหกล้อหายแล้วเข้าปั๊มรอ แงะมาทีฝั่งนี้หายแล้ว
เว้าเรื่องขี่รถมานำกันพี่น้อง หิวข้าวอีหลีตอนนี้
เจ้าว่าเว้าเรื่องหยังไม่รู้เรื่อง
บ่ พากันขับรถติล่ะเนาะ
อืม
รถอีกคันนึงมันเบรกแตกพี่น้องจ๋ามันก็มาหอดจักโมง
บ่ายสอง ไม่ให้การแบบเบิด
บ่ายสามสิบ่ายสาม
เพิ่นซ่อมอยู่
บางทีกลับมากับพากันนอนอยู่จ้ะรับนอกเบิ่งสภาพรถ
ขับมาตั้งแต่ทางด่วน
บ่ได้เปลี่ยนเลย
บิดกุญแจปึ้นสตาร์ทรถดับเลย
ใช่เนี่ยแล้วยามโทรหา
อ๋อทางนี้ไม่ยอมเปลี่ยนฝั่งนู้นขับเลยใช่ไหม ฝั่งนู้นขับยาวเลย
ครับ บอกทางครับ
อืม
กินแล้วเราก็สิไปขนของลงจ้ะพี่น้อง
ครับ ก็สิเดี๋ยวลงรอบเดียวนี่ล่ะ
อืม
ไปหาคำแบบพอดี คำมากกับฝ้าวนอนกัน
อืม
อืม
เป็นไปบ่ได้นอนอิ่มแล้วหัน
นอนอิ่มแล้ว กินได้ยังเขาจ้ะ
แต่ก็ไปซื้อรถไฟกัน
เบียร์หลังรถมีนะอย่าลืมนะ
พี่ก็สักหน่อยไหมล่ะ
สิโทรหารถทางกรุงเทพก่อนเดี๋ยว
น่าจะไปชัยภูมิตัวเลยค่ะ
กรุงเทพ
อืม
เอ้าไม่ไปชัยภูมิเหรอ
ไปกรุงเทพชัยภูมิไปไม่ทันไปเอาของที่
ไปเอาของกรุงเทพ
เอ้าเหรอ
ชัยภูมิให้อีกคันหนึ่งไป
อืม
มันก็เลยต้องไปที่ไปกรุงเทพก่อนไปเอาของสตู
อืม
ที่ซุปเปอร์จิ๋วแล้วก็มาโคราช เราเอางานใกล้ก่อน ไปชัยภูมิไม่ทันเขานัด8 โมงไง
พรุ่งนี้เช้า8 โมงใช่ไหม
ใช่ต้องไปถึงก่อน8 โมงไม่ทัน
บ่มีไข่ต้มก็กินไข่พะโล้ก็ได้พี่น้องมันต้มคือกันล่ะ
เสียคือเก่าเลย
พี่น้องคนส่งขอความ อวยพรมาหมดทาง
บ่
หมดคลิป
อ่อนแอแล่แล้วเว้ยพี่น้อง ยามมื้อเช้ามาแล้วว่าปืนเสียบ่หาย
เดี๋ยวนะ
ขอพ่อไปละ พ่อกินทำนี่ละ
อืม
ปุ่นผู้เฮ็ดนา
อืม นอนอยู่เห็นบ่
ซึ่งว่า
อืม
แต่ว่าปีนี้ส่งค้านเพิ่นว่า ก็เลยได้มานอนอยู่ อ่านเฮ็ดหน้าเลยเดี๋ยวมานอน
มันแม่น ทีนี้ว่าลูกเคยมาผีก็เลยบ่ก็เลยนอนก็เลยว่าสิข้าง
อืม
ตายแล้ววันนี้งานเขา
อืม
แค่น้ำหลุมน่ะ
อืม
งานเขาอยู่ดี
อืม
งานเขาอีหลี
งานเขา
ฝนตกต่อให้เอาน้ำออก ฝั่งนี้สับยาวได้บรรยากาศ
ข้าวเช้าเนาะ
ดีครับดีครับ
ไม่ได้
ผู้ใดตำบักพริก ใช้ตำแจ่ว
พี่แม่ได้แขก
อ๋อบ่ แสดงว่า มาบ่ฮอดหม้อง ในป่าบกพร่องพี่น้อง ในป่าบ่ตำแจ่วให้กิน
อืม
จอบก่อนแล้วต่ำ
แม่นแม่น
ตอบเฮ็ดงานแล้วตอบ ว่าสักคิวเลย10 คน
เออเอาเงินไปไว้ไส เอ้า เป็นไดนี่ แซ่บอยู่บ่
ปกติกินแต่แซนด์วิช
อืมปกติกินแต่แซนด์วิช
อืม
อืม
โอ้
ยาทันใจกินอะไร
อืม
กินปลาร้าไม่เป็น
อืม
แล้วก็ตีรถเข้ากรุงเทพเลยพี่
ใช่
ไม่ง่วงเหรอ
ฮะ มันเลยจะง่วงมาแล้ว
อืม
ทีแรกมันก็ง่วงนิดๆแหละตอนนี้มันไม่ง่วงแล้ว
กินข้าวเสร็จนี่แหละ
อืมพูดงั้นดิ
กวดน้ำเท่าเดิมเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กวดน้ำ
ครับ
กวดน้ำทั้งหมดหมดแล้ว
ก็เหมือนแล้วแท้
เบิดติ
เขาบ่มาส่งจักเทื่อก็ได้กินเทิงเฮ็ดแนวกินเนาะ
เป็นไง
เอาอย่าบอกนะเอาขวดเล็กทำแนวกินเหรอ
เออเขาบ่มาส่งจักเทื่อ
ที่กินกินนี่ กินกินนี่มันเป็นไง
จกเอา
แล้วเดี๋ยวไปซื้ออยู่ร้าน
เป็นหลายเฮ็ดเวียกหลาย
บ่บอกกับพี่น้องเลยมื้อนี้ เอ้าแล้วมันโดนแล้วบ่
ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะ
โอ้หลายเลยพี่น้อง
เมื่อยค่ะ ป่านนี้ว่าหมอลำมายังวะ
เออ
อาการรู้สึกเลย
ติ โอ้ไปเบิ่งหมอลำเมื่อยปานนี้บ่อยากไปดอก
เมื่อเนี่ยเตือนมาเช้าอ่ะ
เมื่อยเจ็บ
อืม
ให้อยู่มันเมื่อยบ่ได้พักผ่อน เมื่อยอีกแนวหนึงนี่โอ้ บ่ได้ติงทิ้งเด้นี่
เนี่ยเดี๋ยวละ
เมื่อยสุบ่อนเมื่อยบ่ส่วงนี่แหละ
อืม
เมื่อยซะแหม
นอนฟันไปทุกทีทุกเดียวเนาะ บอกคงจันน่ะไปคือไง
แบ่งเลยนะ
เซ็นเตอร์
มันล้น
นมมากินมานม ใจเย็นใจเย็น
ตับแห้งเถอะ
ศูนย์
ศูนย์แล้วพี่น้อง
ความจัน
ไก่ค่ำไก่ค่ำส้มตำไก่คำส้มตำออนไลน์มันว่าง
ทักมาออเดอร์ของเจ้า
อืม
บ่ทันเมื่อบ้านบ่ทัน
อืม
ว่าสิหาค่ำบ่ทัน
ลูกค้าที่บ้านดิ
แม่นครับ
นั่นน่ะ
หยุดเสาร์มันสมาคมเช่าเลยอ้อยที่จะเอาลูกค้าประจำครับ
อืม แสดงว่าเจาะกลุ่มตลาด
โอ้ย
เฉพาะกลุ่มเนี่ยนี่
กลุ่มอบตมั้ง
นั่น
ตรงเป้าหมายเรื่องนะ target เรื่องนะ
ส้มต้มส้มตำสองเส้นสองหมูย่างสองเหมือนเดิมออเดอร์มา
โอ้ได้เงินหลายช่องไหวกัน
เหลือคนมาอยู่เสียดาย
จ้าที่ร้านอ่ะ พ่อได้อัปเดต อยากมันมีหยังลง
ครับผม คลิปนี้ก็พ่ออัปเดตงานมึงยังลงเอาคุณพ่อทำไงวะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามนะครับเด้อคลิปนี้ขออภัยหลายๆอัน ด้วยความที่มัน ฉุกละหุกสวัสดีครับพี่น้องเอาบ่แม่น
หนามาก ไป
สำหรับคลิปนี้เราก็พอแค่นี้พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ